JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
ขึ้นไหม
เลข1132ครับ
ตัวเลขอยู่ปะ
ก่อนที่แม่มาตีกูอ่ะกูมองเลยว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะตีกันเองก่อนอ่ะดูเชิงนะไอ้เหี้ย
ขึ้นปาเตกิ ขึ้นครับแต่รอคนรับได้ไหม ครับประกาศนะครับ
ให้กดเลยไหมครับ
เดี๋ยวเราประกาศก็ได้ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยกูให้มึงหนีก่อนได้เลยไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยเหรอ
เออกูให้
ไปเติมน้ำมันกันนะ
เออ
อารินอยู่ครับอารินอยู่
เฮ้ยผมโดนชน
อ๋อเขาไป
ใครอะเพื่อนลุงเหรอ
เขาไปฟาร์ม เจอคนโง่ด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอ่ะ
เพื่อนลุงเหรอเมื่อกี้
ไม่เขาไปฟาร์มไอ้นี่ไงไปขุดเขาไป กัญชาไง
อ๋อ
เก็บกัญชา
ฮะรับทราบครับรับทราบ
อะไรเขาว่าอะไรอ่ะไอ้ตัง
เขาบอกว่าไม่ไหวกลับมาบ้าน
มึงไม่เติมน้ำมันเหรอ ไปเติมฝั่งนู้นก็ได้มั้ง ขับรถ
เติมเนี่ยเติมใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยเติมใกล้ๆเดี๋ยวคนก็มาดิ มันชนปั๊มมีอะไรกระเด็นนะมึงก็ไปข้างบน
โอเคลุง บอสสรุปให้ผมกลับหรือเปล่าวะ บอสผมกำลังไปเติมน้ำมันข้างบนครับ โอ้โหพี่โนมาแล้ว พี่โนมาตามไล่ผมแล้วบอส
ไหวเขาตามไม่ทันด้านหลังโล่ง
อะไรนะครับบอส
บ้านแม่งก็มีให้เติมแม่งก็ไม่เติม
มาเจออะไรครับเนี้ย
มึงไปไหนข้างบนนู้นที่
ไม่เอาผมชอบปั๊มนี้อ่ะ นั่นตำรวจเหรอ
หมอไอ้ไฟ
ผมว่าไม่น่าใช่นะเร็วขนาดนั้นอ่ะ
หมอ ขับปั๊มดิ
ปั๊มก็แย่แล้วลุง เขาเรียกว่าวิธีกลับหลังแบบ
เฮ้ยตำรวจตายตำรวจล้ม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 
บอสผมกำลังกลับบ้าน
เนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์ขวาไง อย่าเข้าทางตรงนะ JK มาเยอะมันต้องกลับไปที่เดิมอะ
ลุงรู้ได้ไงลุงเป็นศพลุงไม่รู้ ลุงอย่ามาหลอกผม
ช่วยมึงอยู่เนี่ยรู้ปะเนี่ย
ลุงอย่ามาปั่นผมถึงผมจะโง่แต่ผมก็โง่น้อย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้ว เหี้ย มาแล้ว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 
มาทำอะไรกันครับ
มาแล้วดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดิตกน้ำไอ้ไฟมึงจะขับตกน้ำทำเหี้ยอะไรเล่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ
มันไปได้ลุงมันไปได้ผมทำบ่อยผมทำบ่อย
ของจริงว่ะไอ้สัตว์
ผมจะเข้าบ้านครับบอส
เปิดตู้บ้านเปิดตู้บ้านเปิดตู้บ้าน
เข้าไปแล้ว
เอาไป
เปิด
ลูก้าขึ้นมาเปิดประตูข้างบน
รีบออกรีบซ่อมแล้วต้องรีบออกถ้ามึงไม่รีบออก
เปิดประตูข้างบน
มันจะโถม
ทราบ
บ้านเรา
ไอ้หนกอย่าปล่อยรถนะเว้ยกูล็อกรถนะเคบ้าง
เฮียลายน้ำเมื่อกี้ไม่เห็นเลยใส่ของจริงลายน้ำ
เอาจริงว่าลุงเมื่อกี้ฟลุก ผมพูดไปงั้นแหละ
ต้องรีบออกต้องรีบออก
เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้
รีบออกนอกนั้นถ้ารวมกันอยู่บ้าน
กระถินเปิดหลังบ้านกระถินเปิดหลังบ้าน
ต้องรีบออก
อยู่
ขับพุ่งตกน้ำไปเลยนะดัดน้ำข้างหน้าเขาหามึงไม่เจอแน่นอนมึงเห็นว่าพุ่งไปเลยพุ่งลงน้ำไปเลย
เฮ้ยกระถิน
เห็นว่าพุ่งลงน้ำไปเลย ไอเศษพุ่งลงน้ำไปดิ
ไม่ไป ลุงอย่ามาหลอก
ถ้ามึงรออยู่เนี่ยคือมันจะไหลเคสแล้วตำรวจเขาจะบุกมึงเสียไอ้โง่ มึงจะบื้อหรือเปล่าเนี่ย มึงต้องรีบไปไอ้ไฟ แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
ประสบการณ์การ
ยังไงมึงก็เอากูไม่เอ๋อเนี่ยกูจะพยายามให้ตัวเองเอ๋อเนี่ยมึงไม่เชื่อกูไง
ลุงใจเย็นเด้เนี่ยมันต้องรอก่อนเห็นไหมตำรวจเขายังไม่บุกเพื่อนผมเขาถ่วงเวลาอยู่เห็นไหมเนี่ย
มึงดู JK มึงดู JK มึงดู JK
เขาถ่วงเวลาอยู่
มี
เฮ้ยใครมีถังน้ำมันเติมน้ำมันให้หน่อยดิคันขาวอ่ะคันขาว ใครมีถังน้ำมันเติมน้ำมันคันขาวให้หน่อยดิ
ตะโกนบอกเลยครับผมไม่มี
หลบประตูหลบประตู
ลูก้ามีถังน้ำมันไหม โอ้มากันเต็มเลย
เขาอยู่ฝั่งขวาแถวปั๊มน้ำมันอ่ะข้างนอกอ่ะ
เขารออยู่ฝั่งขวาโรเล็ก
ใช่ใช่ออก
ซ่อมรถพี่
แถวนู้นน่ะแถวปั๊มน้ำมันอ่ะ
เพียบเลยอ่ะ
การผมก็ผมซ่อมรถก่อน
ถ้ามึงไม่อยู่บ้านแล้วมึงรอสู้กับตำรวจนะเรียบร้อยไอ้เหี้ยมึงจะโดน JK ตบ
มีกล่องส้มไหม
เดี๋ยวกล้องนึง
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดให้หน่อยประตูอ่ะโอ้ย
มึงก็บอกประตูไหน
อาแปด
ประตูหน้าประตูหน้า
เขาเอาเลยนะ
มีกล่องซ่อมไหมเสร็จปะ
กล่องซ่อมมีในรถเยอะเลย
โอเค ปีเตอร์มีกล่องไหม
ลูก้า
ว่า
ไป วิ่งไปหน้าบ้านแล้วก็เติมน้ำมันอ่ะเอาน้ำมันถังมา
ได้
เช็คน้ำมันก่อนสิ
ก็มาดิสัตว์
โอเค
ให้มึงเล่นเหมือนสกอตเลยอะกับนครบาลอะ
ไปแล้วเขามากันแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ผมไม่อยากเหมือนเขาอ่ะผมไม่อยากเหมือนเขาอ่ะ
ไม่อยากเหมือนเขามึงก็ต้องออกนอกบ้านอะเดี๋ยวประเด็นอะ แต่ตอนนี้มึงเล่นเหมือนเขาเยอะเลยอะน่าจะโซนเดียวกันมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เหมือนไม่อยากเหมือนออกเทนเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับ ออก
เอออันนี้ไม่เหมือนละ ไม่เหมือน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  ไม่เหมือนเลยอันนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริง
ผมไม่ชอบอ่ะแอบอยู่แต่ในบ้านอ่ะ
เออเฮียของเจ๊งวู้ แต่ว่า คือทางนั้นน่ะเขาโดนชนแป๊บเดียวเขาก็เข้าบ้านแล้วอ่ะ มันจะเหมือนเขาหรือเปล่าอ่ะคือเขาจะได้อยู่ใกล้บ้านเว้ย เนี่ยแต่มึงเนี่ยประมาณเนี้ยมึงก็กลับบ้านแล้วเนี่ย
ไม่กาผมอยู่บนเขาก่อน ผมว่าถ้าเข้าเมืองผมก็โดนพวกลุงกระทืบแล้วผมก็โดนอุ้มเคส สวน ผมไม่ไปหรอกผมจะอยู่แถวนี้
เนี่ยก็อยู่แถวนี้ก็คือเล่นลายเหมือนเขาเลยเหมือน SC เลยเหมือนเดสเลยนะ
เหมือนเลยเหรอเหมือนเลยเหรอ
เหมือนคือจะวนบริเวณเนี้ยเห็นบ้านอ่ะ แต่ JK จะไม่วนอยู่แถวเนี้ยไม่เห็นบ้านคือ JK จะขึ้นไปบนเขาสุดเลย
อ๋อถ้าเป็นราคาได้ขึ้นภูเขาสุดเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมขึ้นสุดก่อนผมเล่นตรงนี้สัก3 นาทีก่อน
ถ้าเป็น SC นะถ้าเขาเจอคนไล่หรือว่านครบาลเจอคนไล่แค่หนึ่งคนอ่ะเขาจะไม่ขี่หนีไว้เขาจะขี่หนีเข้าบ้านเป้าหมายแรกเขาคือเข้าบ้านปกติ JK เขาจะสลัดให้หลุดก่อน
อ่า
เนี่ยแบบเนี้ยคือจะกลับเข้าบ้านละเนี่ย feel เนี้ย
ไม่กราบผมไม่กราบรถผมยังไม่พังเลย บอสตอนนี้ผมอยู่บนเขา สถานการณ์ปกติดีไม่มีอะไร
ต่อไปผมจะล่อตำรวจทั้งสอนอมาอยู่ที่ผมจะส่งเวลาให้เพื่อน
อะไรลุง
มึงจะได้หน้ามึงบอกไปผมจะล่อตำรวจให้เพื่อนผมจะล่อตำรวจทั้งสอนอมึงพูดไปมึงจะหล่อเลย
โอ้ลุงสอนอมันก็ใกล้ไป
เขาเรียกว่าลายโง่เห็นไหมปกติคนปกติอ่ะคนขับรถเป็นเขาจะไม่ชนตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีหินโผล่มานิดนึงอ่ะ
มากันแล้วมากันแล้ว
เนี่ยปกติคือมึงจะเข้าบ้าน เนี่ย คือถ้าเป็น SC จะเข้าบ้าน
ไม่เข้าผมไม่เหมือนลุงจะบอกว่าผมเหมือนแล้วผมไม่ชอบ
เอาท้องลงได้สวยตีลังกาหนึ่งทีท้องลงนั่นแหละเขาเรียกว่าลงสวยแล้วลงสวยเสร็จแล้วขึ้นไปบนเขาต่อเพื่อหลอกล่อ
ไม่ขึ้นตำรวจ
ถ้าเป็น SC จะกลับบ้านแต่ตำรวจมาคันเดียวแต่ว่ามึงไม่หนีมึงเลือกที่จะกลับบ้านเล่นใกล้บ้านเนี่ยมันคือ SC ละ กับนครบาลละ
ไม่เอาไม่เหมือน
งั้นมึงก็ต้องขึ้นไปนั่นแหละสุดยอด เออมึงก็มีเป้าหมายของมึงนะเนี่ยไอ้เหี้ย ขึ้นไปข้างบนเลยมึงรถมึงขึ้นได้มึงจะ โค้งทำเหี้ยอะไรล่ะเนี่ย เนี่ยขึ้นขวาไปดิเนี่ยเออขึ้นขวาไปแล้วก็ขึ้นซ้ายมึงก็ขับเบาๆหน่อยก็ได้มึงจะขับแรงไปไหน
รถ speed ต้นมันโหดอ่ะ
เออระวังหินข้างหน้า
โอ้โหลุง
ระวังรถคว่ำนะว่าคว่ำ เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้เหินไปเลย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 เออ เหินสวยแล้วก็ตรงไปตรงไปเหินอีกทีนึงเหินยาวเหินยาวเหินยาวไม่ต้องเบรก
ลุงมันสะบัด
มึงก็คุมรถได้อยู่สิไอ้เหี้ยรถคว่ำแล้วเนี่ยปีนลังกาแล้วเนี่ย เนี่ยเหินไปดิเออ เหินต่อไปเลยมึงจะเลี้ยวทำไมแล้วเฮ้ยมึงเหินต่อลงไปดิถ้าเหินตะกี้มันสวยแล้ว นะ สภาพนี้จะจอดซ่อมรถจะไม่เข้าบ้าน ถ้ามึงหนีแล้วอ่ะมึงเข้าไปในโกดังก็ได้มึงก็จอดซ่อมรถอีกทีนึง ขึ้นเขาไปขึ้นเขาไปหักซ้าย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 ถ้าหักซ้ายมันจะยิงไม่ได้นั่นแหละไอ้เหี้ย แต่ไม่ใช่หักซ้ายด้านหน้าทิ่มขนาดนี้ ลงไปดังไม่แตกเราถึกมันโง่ไอ้เฉยอ่ะ
โอ้ยเฉย
ไม่ถ้ามึงขึ้นทางแบบนี้มันจะยิงไม่ได้มันจะยิงไม่ได้ถ้ามึงเลี้ยวไปมันจะยิงได้มึงทำเหี้ยอะไรนี่ไอ้เศษ
ต้องขึ้นยังไงอะลุง
ไม่มึงก็ขึ้นไปดิมึงจะลงมาทำเหี้ยอะไรเราขึ้นไปนั่นแหละขึ้นไปมันยิงไม่ได้
หลังขวาแตกหลังขวาแตก
อย่าลงอย่าลงถ้าลงไปคนจะฉียิงคนจะยิงอย่าคุยอย่าเรียกบอสบอสช่วยอะไรมึงไม่ได้นอกจากตัวมึงเองบอสเขาอยู่บ้านไอ้โง่
บอสอยากแตกอยากเข้าบ้าน ขออีกรอบนึง ลุงขอการผมอีกรอบนึง
รถความ
ทำให้ลุงผิดหวัง
รถความนั่นน่ะ ความนั่นน่ะไอ้เศษต้นไม้ก้อนหินไอ้เหี้ยสวยลงสวยนี่เขาเรียกว่าลงสวยยังไหวอยู่ถ้าลงไปข้างล่างยิ่งโดนเพราะมึงไกลจากบ้านมึงต้องขึ้นเขา โดนมึงต้องอยู่ตรงนี้มึงโดนนั่นไงไอ้เหี้ยต้องขึ้นเขาแต่ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้
หลังซ้ายแตกหลังแตกหมดคันนี้หลังแตกหมด
ต้องขึ้นเขาเขาขวาเนี่ย เสียกูด้วยไอ้เหี้ย
ผมมันขับรถเป็นยากอยู่เนี่ยลุงมันขึ้นยากอยู่เนี่ยลุง ตำรวจอยากซ่อมมาคุณชนผมอ่ะ
สวยเหลือหน้าขวาเราเดียว
ตำรวจ
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
แตกหมดแล้วเหรอ เรียบร้อยเกม
ยังแตกไม่หมดตำรวจมันยังซ่อมอยู่ บอสผมน่าจะโดนอุ้มสวนน่ะบอส
โดนที่อะไรตำรวจอยู่ไอ้สัตว์มึงเห็นตำรวจยังไง
โอ้ย
มึงไม่โดน
บอสผมเจ๊งกระบงแล้ว
ดับหรือว่ายัง
บอสผมเจ๊งกระบงแล้ว บอส
ยังไหวอยู่ยังไหว
อยู่เขา
กัญชาเก่ากัญชาเก่าออกไปกัญชาเก่า
กัญชาเก่ากัญชาเก่าบอสด่วนด่วนบอส บอสโดนจะข้ามแล้วบอส
มึง
โดนจะข้ามแล้ว
รถพังแล้วรถพังแล้วรถพังแล้ว
ลงไว้ลง
ไปล็อกรถอ่ะมึงโดนขโมยรถป่ะด่ะมึงต้องกลับไปล็อกรถก่อนหรือเปล่าไอ้โก้ เดี๋ยวโดนจูรถอีก
เจมกูร้องเองกูมึงร้องเลยมึงร้องเลยกูร้องเองกูร้องเอง
โอ้ยญาติกระชนไกลเกินญาติ
เอ้า ได้
ไกลอ่ะพี่ รถตำรวจมารับคันนึงรถตำรวจมารับคันนึง
อันนี้คือเรา
อ้าวหรือว่าใครสวัสดีครับ
แจ็คตายแจ็คตาย เย็ดคอร์ดได้ป่ะ
423ครับ
อาหารจะหมดอาหารจะหมด
ชุบหน่อยพี่
ผบขออาหารหน่อยจะตายแล้วอาหาร
เดี๋ยวลุงต้องคุกเข่าลุงต้องคุกเข่าผมให้ไม่